สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rlangch ครับนะตอนนี้กิจกรรมนะครับผมปืน Woodpecker นะครับผมเทวดาฟ้าประทานนะเจ้าตัว Woodpecker นะครับ skin สีแดงเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบวกอัตรายิงสองบวก magazine หนึ่งและก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มเป็นแนวทางให้คนดูได้ดูว่าเราจะหมดเพชรไปเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สำหรับ กิจกรรมในสัปดาห์นี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมมาพูดในคลิปนะครับผมนะดูคลิปจนจบได้เลยนะฮะทั้งสุ่มปืนทั้งกิจกรรมที่จะเข้าใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันเลยครับผมไป intro มา มาแล้วครับทุกคนมาแล้วนะตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่หน้ากิจกรรมปืน Woodpecker นะครับผมนะที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับผมก็เหลือเวลาอีกสิบสามวันสุดท้ายนะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผม โดยการกดหนึ่งหมุนนะสิบห้าเพชรแล้วก็กดสิบหมุนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับเราสามารถเอาโทเค็นมาแลกเปลี่ยนเจ้าปืน Woodpecker ได้ด้วยนะครับโดยใช้โทเค็นทั้งหมดสองร้อยห้าสิบโทเค็นครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้เรามีเพชรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชรมาดูกันว่าเราจะหมดกี่เพชรครับไปเลยครับผมหมุนแรกครับผมนะเผาหัวไปเลยได้เลยหรือเปล่าเผาหัวออกไปเลยนะเผาไปสามหัวนะครับผมกดรัวๆไปเลยไม่ต้องลุ้น ไปต่อ แล้วยังไงได้ไหมได้ไหมเบรกเบรกลุ้นอันสุดท้ายอุ้ยอุ้ยเราได้มาร้อยหนึ่งเลย เฮ้ย อุ้ยเราได้มาร้อยหนึ่งเลยอ่ะได้โทเค็นอู้ล่อเป็นร้อยสี่โทเค็นแล้วอ่ะคนดู เฮ้ยดวงดีจัดไปกันต่อครับผมกดร้อยห้าสิบครับอย่างนี้ต้องมาแล้วดวงดีอย่างนี้ปืนออกเลยไหมหรือจะออกเป็นโทเค็นขอห้าสิบอีกขอร้อยอีก เฮ้ยแล้วยังไงกดเพิ่มเข้าไป โอ้โหเราได้มาร้อยสามสิบห้าโทเค็นครับเฮ้ยอ่ะเผาหัวกันก่อนครับผมนะกดกดเลย กดสามรอบ สามรอบร้อยหนึ่ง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 ร้อยไหมหนึ่งร้อยไหมได้มาสามโทเค็นนะ เอาแล้วตอนนี้เรามีร้อยสี่สิบโทเค็นนะหมดไปแค่สองร้อยเพชรไม่ถึงสองร้อยเพชรด้วยเออหมดสองร้อยเพชรใช่หมดไปสองร้อยเพชรแล้วไปร้อยห้าสิบเลยเฮ้ยแล้วอาหลังจะดวงดีในกิจกรรมนี้อาหลังจะหมดไม่เยอะ เฮ้ยลุ้นจังเลย ลุ้นจังเลยยังไงสามโทเค็นสามโทเค็นห้าสิบร้อยร้อยมาอีกเร็ว เออไปได้มาร้อยเจ็ดสิบสี่โทเค็นครับหมุนต่ออีกที่ร้อยห้าสิบครับเราจะกดเลยไม่ลุ้นไม่ลุ้น ไม่ลุ้นไม่ลุ้น โอ้ยรอบนี้เกลือมากเกลือสัดจัดนะร้อยเก้าสิบเจ็ดโทเค็นครับผมไป ได้มาอีกเจ็ด ได้มาอีกหนึ่ง ได้มาอีกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งได้มาอีกหนึ่งอ่ะร้อยห้าสิบแบบกดไปรัวๆนี่ไงนี่ไงได้มาสองร้อยสามสิบโทเค็นเหลืออีกยี่สิบครับไปต่อครับยี่สิบ ยี่สิบได้เลยไหมได้มาสองร้อยห้าสิบเจ็ดพอดีครับแรกเลยครับผมนะอู้แล้วดวงดีอะหลังอะหลังหมดไปเท่าไหร่วะ เมื่อกี้สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยใช่ปะ อ่าห้าร้อยแปดร้อยเองเหรอ เฮ้ยหมดไปแปดร้อยเนี่ย เฮ้ยเราสามารถแลกได้เลยใช่ป่าวะห้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแปดร้อยเพชรเอง พูดได้แล้วอะ แลกเลยครับนี่ครับสุดยอดไปเลยเราได้แล้ว นี่ไงดวงดีจัดไงเอ้ย ดวงดีจัดได้มาแล้วครับผมเป็นที่เรียบร้อยครับคนดูนะหมดแค่แปดร้อยเพชรนะครับ คือแล้วดวงดีจัดนะครับผม นะสำหรับปืน Woodpecker สีแดงของเรานะไปดูกันหน่อย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ไงครับผมบวกอัตรายิงสอง magazine หนึ่งลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมนะไม่เกลือทุกคนไปสุ่มได้เลยนะแนะนำไปสุ่มได้เลยไม่เกลือนะครับผมแล้วเราก็ได้มาครบแล้วทั้งสีทองสีแดงสีขาวครับผมครบเซตเป็นที่ร้อยสำหรับ Woodpecker Evo ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมใหม่กันหน่อยครับนะกิจกรรมใหม่ครับผมกิจกรรมแรกเลยครับนี่ครับชุดระดับตำนานนะครับจะเข้าวันที่สิบเก้าพฤษภาจนถึงวันที่สี่มิถุนายนนะครับผมนี่เลยครับเจ้าเซตตัวนี้เลยนะครับผมสิบเก้าพฤษภาถึงวันที่สี่มิถุนายนนะครับทั้งท่าเต้นท่าเปิดตัวทั้งท่าแปลงร่างท่าเต้นรวมมาครบนะครับทุกอย่างทุกสีนะชอบสีไหนก็ไปอัปเกรดนะสุ่มเอาโทเค็นแล้วก็มาปลดล็อก ง่ายๆเลยนะครับผมท่าเต้นนะครับผมนี่ครับท่าเปิดตัวครับนี่อย่างเท่แล้วก็นี่คือท่าอ่า นะท่าเต้นรวมนะครับผมและนี่คือท่าแปลงร่างนะครับผม นะส่วนด้านล่างจะเป็นพวกเอฟเฟกต์นะถ้าเราอัพเอฟเฟกต์จะมีนี่ครับมีเอฟเฟกต์แมงป่องออกมานะแล้วก็นี้จะมีหนามนะถ้าเรายิงศัตรูได้หรือน็อกดาวน์ศัตรูได้จะมีหนามขึ้นมานี่ฮะอันนี้คือท่าวิ่งครับผมจะมีออร่าสีแดงนะครับผมถ้าเราเลือกสีแดงก็จะเป็นสีแดงถ้าเลือกเป็นสีเหลืองก็เป็นสีเหลืองนะครับถ้าเป็นสีฟ้ามันก็จะเป็นสีฟ้าถ้าเราเลือกสีม่วงก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมนะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับไปกันต่อนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะกิจกรรมหลักๆนะอันนี้คือไม่รวมกิจกรรมย่อยๆนะครับผมนั่นก็คือท่าเต้นดนตรีนะครับผมท่าเต้นดนตรีนะครับผมรวมพลังครับ วันที่เท่าไหร่ทุกคนวันที่ยี่สิบพฤษภาจนถึงวันที่ห้ามิถุนายนครับนั่นก็คือท่านี้ครับเอาไว้ทำคอนเทนต์ไว้ทำคลิปลง ลงช่องตัวเองหรือไปเต้นนะทำคลิปลง TikTok TikTok อะไรที่ไหนก็ได้เป็นคลิปคอนเทนต์ได้สบายเลยท่าเต้นนะกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับผม นะครับผมนะก็ทุกคนก็ประมาณนี้ละกันสัปดาห์นี้นะรีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็ของที่จะเข้าใหม่สัปดาห์นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมทุกคนตอนนี้คนติดตามจะครบ หนึ่งพัน คนแล้วเย้ นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามโดยมาตลอดนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้RLANGขอตัวไปกินข้าวแล้วสวัสดีครับ